สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทำโจทย์กันนะครับเริ่มเลยแล้วกันนะฮะโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นอาจจะออก Classicle Mechanic ก็ได้นะครับ หรือกลศาสตร์แบบฉบับ หรือกลศาสตร์แบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเขาให้ s dot มานะครับ ซึ่ง s dot ตอนนี้ก็ต้องรู้ครับว่าก็คือ ds by dt เข้าใจนะครับ ซึ่งมันก็คือ v แหละนะครับ ทีนี้คุณจะสามารถเขียนได้ว่า solution ก่อนนะครับ S dot ตัวนี้มันก็คือ ds by dt ใช่ไหมมันก็คือ v ครับ นะทีนี้คุณก็สังเกตครับ สังเกตอย่างนี้ ถ้าเกิด ผมย้ายขึ้นไปผมจะได้ว่า สังเกตตัวนี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ทีนี้สมการ s dot คุณก็ใส่เข้าไปครับ s dot คืออะไร ลบ 3t นะครับ จบแล้วครับ นะครับ จบแล้วเนี่ย นะ ทำอย่างนี้ไว้รอเลย แล้วทีนี้ไปดูโจทย์ถามนะครับ มันก็หนีไม่พ้นหรอกครับ โจทย์เขาถามว่า calculate นะครับ พูดง่ายๆ จงคำนวณหานะครับ displacement นะฮะ displacement แปลว่าอะไรครับ การขจัดใช่ไหม การขจัด ดังนั้นโจทย์ถามหาการขจัดก็คือ delta H นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ integrate สองข้างเข้าไปนะเพื่อจะถอดอนุพันธ์นะครับ นะตั้งแต่ S1 ถึง S2 แล้วกัน T นะจากเวลาไหนถึงไหนอ่านเลยครับ t เท่ากับ2ถึง t เท่ากับ4ใช้ to คือไปยังนะครับ ตั้งแต่2ถึง4 integrate ครับ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น s 2ลบ s 1นะครับ จะต้องเท่ากันกับ integrate 40 ได้เลยครับ ก็ได้ 40t นะครับ 40t integrate ตัวนี้ก็จะได้เป็น 3t นะครับ ข้างตัวจับออกได้ใช่ไหม 3t กำลัง3ส่วน3นะครับ ขอบเขตตั้งแต่2ถึง4ตรงนี้ผมไม่ควรเขียนให้คุณดูนะ แต่ทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจ คือบวก1หารได้กันกับ2บวก1อันนี้เข้าใจนะครับเดี๋ยวลบออกก่อน นะแทนค่าลงไปครับแทนค่าลงไป แทนค่าลงไปก็จะได้ว่า นะครับได้ว่าอะไรคุณก็แทน4แทน4ลงไปนะครับนะลบกันกับ4กำลัง3เนี่ยนะครับก็คือ64นะครับ ลบกันกับ คุณก็แทน2ลงไปถูกไหมฮะก็ลบกันกับ2กำลัง3ก็คือ8นะครับ ทีนี้วิธีการนะฮะก็คือว่าคุณจะลบยังไงกันก็ได้นะครับแต่ทีนี้วิธีของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะจับนะครับตัวนี้กับตัวนี้ลบกัน นะครับโดยที่ผมจะสนใจเครื่องหมายก่อนเอาเครื่องหมายศาสตร์เข้าไปทีละพจน์นะครับ เราก็จะได้เป็น160ก่อนนะครับตามจริงลบดีๆก็ได้นะ ก็ ลบ64ลบ80บวกกันกับ8ถูกป่ะ นะฮะ ซึ่งคุณสังเกตดีๆนะฮะสังเกตคู่นี้ดีๆ160ลบ80ได้เท่าไหร่ครับก็เป็น80ถูกไหมครับแล้วทีนี้ลบตัวนี้กับตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรก็ติดลบถูกไหมฮะ ก็ได้ลบอะไรครับ ลบ50เท่าไหร่ลบเท่าไหร่วะ ลบ56ครับ ถูกป่ะ นะลบ56อะไรไว้56นะ ดังนั้นคุณลบกันออกมาคุณจะได้24ใช่ไหม24หน่วยเมตรนะครับ หน่วยเมตร นะข้อนี้ก็ต้องตอบนะครับซึ่งคุณสังเกตนี้ดีๆนะ S2 ลบ S1 คืออะไรคือเดลต้า S นะครับเพราะว่ามันเป็นผลต่างนะครับมันเป็นผลต่าง นี่คือคำตอบ ก็ตอบ24ไปนะครับ